สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ตัวละครที่ถูก spoil ใน Live Patch ว่าตัวไหนจะมาก่อนมาหลังนะครับ ตัวที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วก็คือตัวแรกน้องเอียนซานนะหนึ่งในฮีโร่เทพเมืองนาฐานนะครับ ธาตุสายฟ้าเป็นตัวละครโปรโมทของเมืองนาฐานด้วยทุกคน แต่กลับมีบทน้อยมากนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คืออีฟานะครับ ในป้ายเนี่ยตาม map ในรูป ดูโคตร NPC ทีแรกอ่ะพี่ไม่เคยเชื่อเลยนะ ที่มีคนบอกว่าตัวละครตัวนี้จะเป็นตัวละครที่เล่นได้เนี่ย เพราะหน้ามันโคตร NPC เลยนะครับในป้ายเนี่ย แต่ปรากฏว่าในเงาอย่างหล่อนะเซอร์ไพรส์พี่มากตัวนี้ อีกตัวหนึ่งก็คือ Skirk นะครับ Skirk มาไวกว่าที่คิดมาไวแบบนี้ แปลว่าเนื้อเรื่องอาจจะต้องเข้มข้นจัดแน่นอนนะครับ สงสัยอนิเมะเกนชินใกล้จะเข้ามาเต็มที่แล้วนะครับ คงจะรีบปล่อยเนื้อเรื่องหลักออกมานะ ส่วนที่เหลือนะครับ เราอาจจะเคยเห็นพวกโมเดลตัวละครเกนชินเก่าๆเมื่อนานมาแล้วนะครับ เมื่อ 2-3 ปีก่อน 4 ปีก่อนอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีตัวละครหลายๆตัวนะครับ ที่คล้ายกับในเงานี้มากนะครับ โดยเฉพาะตัวละครที่ชื่อว่าดาเลียนะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับตัวที่2ตรงนี้มากทุกคน แต่ว่าชุดเนี่ยมันจะต่างจากตัวโมเดลที่เราเคยเห็นอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับ แต่ว่าดูจากทรงผมดูจากอะไรเงี้ย มันก็ยังดูออกว่าเป็นดาเลียอยู่นะทุกคน ตัวละครพวกตัวละครโมเดลเก่าๆเนี่ย มันมีคนที่ทำชุดคอสเพลย์ขายเยอะมากนะครับทุกคน เพราะว่าเมื่อก่อนมันจะมี เขาเรียกว่าไฟล์โมเดลตัวละครอะไรเงี้ยที่ถูกปล่อยออกมาอะไรเงี้ย แล้วก็คนก็มาทำเป็นคอสเพลย์เพราะว่าเขาคิดว่าตัวละครมันก็คงจะเรียงๆกันออกมาอะไรอย่างนี้ แต่ว่าปรากฏว่ามันจะมีหลายตัวละครที่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ออกมานะ แล้วหลายตัวละครที่กว่าจะออกมาเนี่ยชุดมันก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยนะครับ อย่างเช่นตัวของฟูรินะนะครับฟูรินะนะครับ เมื่อก่อนเราจะเห็นเป็นโมเดลเซเล่แล้วก็มีชุดเซเล่อะไรเงี้ย ก็มีคนทำชุดขายแต่ว่า พอถึงเวลามาจริงอ่ะโอเคชุดอ่ะเปลี่ยนไปไม่เยอะนะครับ แต่ว่าตัวโมเดลหน้าตาทรงผมมันเปลี่ยนไปเยอะอยู่นะครับ แต่ก็จะได้เห็นว่า เนี่ยมันก็มีโมเดลเก่าๆนะที่สุดท้ายแล้วมันมาเนี่ย มันไม่ได้หายไปแต่สุดท้ายมันก็มาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตอนมันมาชุดมันอาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับ ชุดมันอาจจะไม่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พอเดาได้นะครับว่าตัวที่2น่าจะเป็นดาเลียนะ ส่วนน้องวัวนะครับ น้องวัวนะไล่ดูไปทีละตัวเลยทุกคน ตัวไหนที่จะเดาได้ก่อน น้องวัวเนี่ยจะต้องเป็นตัวละครเมืองนาฐานแน่ๆครับทุกคนครับ เพราะว่าเมืองนี้เนี่ยมันจะมีมนุษย์สัตว์เนี่ยเยอะแปลกๆนะครับ ตัวที่แบบแปลกๆเป็นมนุษย์สัตว์แปลกๆเป็นตัว meerkat อะไรอย่างเงี้ยที่เมืองอื่นเขาจะไม่มีนะ เมืองอื่นที่จะมีอย่างเก่งก็หมากับแมวนะครับ แต่เมืองนี้นี่จะมีตัวแปลกๆเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวัวเนี่ยพี่บอกเลยว่านานหาแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องเป็นเวเรซ่าที่ถูกกล่าวถึงใน Live Pass แน่นอนนะครับ เวเรซ่าจะถูกอ้างอิงในร้านอาหารหมู่บ้านน้ำพุร้อนว่าเป็นแชมป์กินจุด้วยนะครับแสดงว่าคนนี้ชอบกินจุ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ว่าโอ้โหวัวเนี่ยชัดเลยนะครับ ต้องเป็นน้องวัวแน่นอน นะ ใกล้ๆกันนะครับดูจากชุดที่มีแขนเสื้อมีปีกครับชัดเจนว่าจะต้องเป็นชาวอินาซึมะนะครับ น่าจะเป็นมิซึกิทุกคนอันเนี้ยมีคน บอกว่าตัวละครที่กำลังจะมานะครับจะเป็นมิซึกินะแล้วเขาก็บอกว่าจะมีตัวละครจากอินาซึมะใช่ไหมเขาบอกว่ามาจากเมืองอื่นจะมาเที่ยวเมืองนาฐานด้วยนะครับเราก็เดาว่าอาจจะเป็นตัวนี้แล้วตัวสุดท้ายเนี่ยชุดมันดูคล้ายๆกับชุดคนฟอนเทนนะครับเหมือนกุ๊กเหมือนเขาเรียกว่าพ่อครัวใช่ไหม พ่อครัวฝรั่งนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยตอนเมืองฟอนเทนมาใหม่ๆมันจะมีโมเดลตัวละครตัวหนึ่งมันถูกเรียกว่า แม่สาวพังนะ punk girl นะครับ พี่อาจจะเรียกเขาว่าแม่สาวนาซีเพราะมันดูเหมือนนักฆ่าเยอรมัน <laughs> มันดูเหมือนนักฆ่าเยอรมันมากแล้วโมเดลโคตรสวยแล้วพี่แบบอยากได้มากทุกคนตัวนี้นะ แต่ว่า มันไม่ได้เหมือนในเงานี้หรอกทุกคนไม่เหมือนเลยมันดูมีบางส่วนที่ดูคล้ายบ้างนะครับครึ่งล่างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านอกนั้นมันดูไม่เหมือนเลยนะครับในเนี้ยมันดูเหมือนว่าเป็นกุ๊กเป็นพ่อครัวอะไรอย่างงี้มากกว่านะครับ ถ้ามันเป็นตัวนี้จริงๆนะแสดงว่าโมเดลมันเปลี่ยนไปเยอะมากพอสมควรเลยนะครับจากในข่าวนิตยสารเกมเว็บต่างประเทศอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่า Skirk Mizuki Varesa ตัวกุ๊กเนี่ยจะเป็นตัว5ดาวส่วน Iansan Dahlia ตัวอีฟาจะเป็นตัว4ดาวนี้พี่ก็ ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะทุกคนนะ ตัว4ดาวมันจะเยอะไปไหมทีนี้เนี่ยถ้าเราเปรียบเทียบจากเวอร์ชั่นก่อนๆนะครับทุกคนครับเวอร์ชัน 4.0 นะครับถึง 4.2 เนี่ยมันจะเป็นเนื้อเรื่องหลักใช่ไหมเนื้อเรื่องอาคอนเสร็จแล้วปุ๊บเวอร์ชัน 4.3 นะครับก็จะเป็นกิจถ่ายหนังเนเวีย fac ใหม่เข้าอะไรเงี้ยมีตัวละครใหม่ fac ใหม่นะครับแล้วพอ 4.4 ก็จะเป็นตรุษจีนนะครับก็จะมีเจียหมิงป้านกเนาะ 4.5 ก็เป็นกิจกรรมมอนโดครับกลับไปที่มอนโดก็จะมีกิจปรุงยาอะไรอย่างนี้นะครับของลิซ่าแล้วก็จะมาพร้อมกับชิโอรินะครับแล้วพอมา 4.6 ก็จะเป็นเนื้อเรื่องใหญ่ครับก็จะมีท่านพ่อเข้ามานะครับมี map ใหม่มี weekly boss ใหม่มี fac ใหม่นะมันจะมาตอน 4.6 เสร็จแล้ว 4.7 นะครับพี่แดนสลีฟก็จะมาทุกคน ก็จะเป็นเนื้อเรื่องหลักนะครับก็จะมีคอลีนซิกวินเซตอสเข้ามาตอนนั้นนะครับเสร็จแล้ว 4.8 ก็จะเป็นเกาะแอปเปิลนะครับที่มาพร้อมกับเอมิลี่เนาะทีนี้พอเรามาเปรียบเทียบเมืองไฟทุกคน เวนั้น 5.0 ถึง 5.2 เป็นเนื้อเรื่องหลักอยู่แล้วนะครับ 5.3 เนี่ยดันตรงกับตรุษจีนนะครับปีนี้มาไวนะตรุษจีนมาก่อนนะครับก็เลยมีหลานเยี่ยนมาก่อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย 5.4 มันจะต้องสลับกับ 4.3 ทุกคนมันจะต้องเป็นกิจเมืองนาฐานนะครับแล้วก็จะมี fac ใหม่เข้านะก็จะต้องมี fac ใหม่เข้าแล้ว 5.5 นะครับคาดว่าจะเป็นวินบูมใหญ่เพราะปกติมันจะเว้นเมืองแบบนี้ทุกคน มันจะเว้นเมืองแล้วก็ตามด้วยเป็นวินบูมนะครับซึ่งคราวก่อนเขาก็บอกว่าเดี๋ยววินบูมคราวหน้าจะเจอกับวอลก้าด้วยนะครับส่วน 5.6 ก็จะเป็นเนื้อเรื่องใหญ่ใช่ไหมก็จะต้องมี Weekly Boss ใหม่ flag ใหม่นะครับ 5.7 ก็จะเป็นเนื้อเรื่องหลักพี่เดนสลีฟก็ต้องมา แล้ว 5.8 ก็จะเป็นเกาะแอปเปิลนะดังนั้นเราจะมาวิเคราะห์ลำดับการที่ตัวละครที่เหลือพวกนี้ว่าตัวไหนจะมาก่อนมาหลังเนี่ยเริ่มจาก 5.4 ก่อนเลยนะครับแน่นอนว่ามีการพูดถึงเวเลซ่าใน live patch พี่คิดว่าเวเลซ่าน่าจะมานะ คิดว่าเวเลซ่าเนี่ยจะมาละในเวอร์ชัน 5.4 นี่แหละซึ่งในต่างประเทศเนี่ยเขาก็บอกว่าเวเลซ่าจะเป็นตัวดาบใหญ่ไฟฟ้านะครับซึ่งก็น่าจะมาพร้อมกันกับมิซึกินะครับที่บอกว่าเดี๋ยวจะมีชาวอินาซึมะมาเที่ยวเมืองนาฐานอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นมิซึกินี่แหละก่อนหน้านี้มันมีคนลือกันว่า มาดามปิงนะครับจะเป็นตัวหอกธาตุลมแล้วก็เป็นตัวละครตู้ถาวรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมปรากฏว่ามาดามปิงไม่มานะครับเพราะนั้นเนี่ยพี่ก็คิดว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวหอกธาตุลมอ่ะอาจจะเป็นมิซึกินะครับอาจจะเป็นมิซึกิตัวนี้แหละแล้วก็ถ้าสมมุติว่าจะมีตัวละครใหม่เข้าตู้ถาวรจริงๆก็คงจะเป็นตัวนี้นะแต่คิดว่า ไม่น่าจะทุกคนคิดว่าไม่น่าจะตัวละครเข้าตู้ถาวรอ่ะ ไม่น่าจะมีง่ายๆนะครับแต่ถ้ามีจริงๆก็น่าจะเป็นตัวนี้นะดังนั้นนะครับ2ตัวนี้นะครับจะมาก่อนในเวอร์ชัน 5.4 นะหลังจากนั้นครับเวอร์ชัน 5.5 ก็จะเป็นวินบูมนะครับวาก้าแน่นอนว่าจะต้องเป็นตัวมอนโด ที่จะมาในเวอร์ชัน 5.5 นะครับตอนที่โรซาเรียมาเนี่ยมันมีข้อมูลแนะนำว่า บาบาร่าเนี่ยเคยบอกว่าเอ้ยดาเลียกำลังตามหาโรซาเลียอยู่อะไรอย่างเงี้ยในกิจร้านเหล้าก็โรซาเลียก็จะพูดถึงดาเลียบ่อยอยู่ทุกคนสะท้อนว่าดาเลียจะต้องเป็นตัวละครเมืองมอนโดนะครับดังนั้นเนี่ยตัวที่เกี่ยวข้องกับมอนโด เกี่ยวข้องกับวาก้าจะต้องเป็นดาเลียแน่นอนนะครับดาเลียเนี่ยพี่บอกเลยนะว่าโมเดลเก่าชุดคอสเพลย์ที่เขาขายกัน เป็น vision น้ำนะครับ แต่ว่าคนบอกว่ามันเป็นตัว mage พืชอ่ะอันนี้คนลือกันก่อนที่จะมีตัวของหมอไปมาอีกนะ mage มา2ตัวแล้วหมอไปเอมิลี่นะครับ ที่เป็นตัวธาตุพืชนะครับคือเป็นหมอไปเนาะแล้วเอมิลี่มาก็ จาก mage พืชก็กลายเป็นหอกพืชด้วยนะแล้วไอ้ตัวดาเลียนี่อีกคนก็แบบก็ยังลือกันอยู่ว่ามันไม่ใช่ mage พืชไม่ใช่เอมิลี่ก็ต้องเป็นดาเลียนี่แหละนะไม่รู้ว่าจะเป็นจริงอย่างนั้นหรือเปล่านะครับแต่ถ้าบอกเลยว่าโมเดลเดิมเลยเนี่ยมันเป็น vision น้ำนะแต่ว่าตอนนี้ดูจากชุดแล้วมันเปลี่ยนนะครับดูจากชุดแล้วมันเปลี่ยนมันไม่ใช่โมเดลเดิมแน่นอนแต่ทรงผมมันหน้ามันยังเดิมอยู่ทุกคน คาดว่าจะเป็นดาเลียอยู่แต่ถ้าไม่น้ำก็พืชแล้วนะทุกคนนะลุ้นเอาละกันนะครับ มาในเวอร์ชัน 5.5 นะครับที่เป็นวินบลูมนะ ส่วน 5.6 นะครับ 5.6 จะต้องมี Weekly Boss ใหม่มี map ใหม่นะครับมี flag ใหม่นะครับหมู่บ้านใหม่นะครับของสรรพสิ่งต้องเข้านะครับเพราะฉะนั้นเอียนซานนะครับกับ อีฟาต้องมานะทุกคนนะเอียนซานเนี่ยน่าจะเป็นตัวหอกนะครับส่วนอีฟาเนี่ยเดาว่าจะเป็นตัว mage นะ และคาดว่าจะเป็นไฟทุกคนเพราะชุดอะเหมือนว่าจะมาจากหมู่บ้านนกนะครับหมู่บ้านนกมันชอบใช้ไฟ แต่ก็อันเนี้ยทฤษฎีนี้ไม่แม่นหรอกทุกคนเพราะว่าหมู่บ้านน้ำมันยังใช้ลมเลยหมู่บ้านอื่นก็ใช้ธาตุอื่นเยอะแยะนะครับ แต่คิดว่าจะเป็น mage ไฟนะเอางี้ดีกว่า ลือกันว่าจะเป็น mage ไฟสำหรับอีฟานะครับเพราะฉะนั้น 5.6 ก็จะเป็นเอียนซานกับอีฟานะครับ ส่วน 5.7 พี่เดนมานะครับ5บาปต้องมานะครับสุดทาโรจี้ต้องมา Skirk ไงทุกคน Skirk ก็ต้องมาเวอร์ชันนี้แหละถ้า Skirk จะมาควรจะมาเวอร์ชันนี้ทุกคน Skirk เนี่ยดูทรงแล้วพี่บอกเลยว่าน่าจะเป็นตัวดาบดูจากทรงแล้วนะเพราะเขาเคยบอกอยู่ว่าเขาแบบต้องฝึกฟันดาบใช่ไหม ล้านครั้งอะไรของเขาอ่ะ มีคนบอกว่าเขาเป็นตัวน้ำแข็งนะครับเพราะฉะนั้น Skirk น่าจะเป็นตัวดาบน้ำแข็งและมาในเวอร์ชัน 5.7 นะคิดว่าน่าจะมาในเวอร์ชัน 5.7 มากับพี่เดนนี่แหละทุกคนส่วน 5.8 นะครับก็จะเหลือแค่ตัวสุดท้ายนะซึ่งไม่รู้ว่าใครนี่แหละถ้าเป็นน้องนาซีโมนาใหม่เนี่ย น้องนาซีตัวเดิมมันเป็นธาตุไฟนะครับมันเป็นธาตุไฟแล้วพี่คิดว่าก็คงจะใช้ดาบหรือมั้งแต่ดูจากรูปมันน่าจะใช้มีด <laughs> ใช้มีดมากกว่านะครับนี่ก็เป็นตัวละครทั้งหมดเนาะสังเกตไหมว่า 5.5 5.6 มันมีแต่ตัว4ดาวพี่บอกเลยว่ามันแปลกมากเพราะว่า มันต้องมีตัว5ดาวบ้างอ่ะมันจะมีแต่4ดาวได้ยังไงนะครับ ไม่แน่อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะแบบว่าอยู่ๆก็ไอ้3ตัวเนี้ยมันต้องมีตัวที่เป็นตัว5ดาวอ่ะพี่ว่านะอย่างน้อย2ตัวอะไรเงี้ย หรือไม่ก็อาจจะมีแบบเอาตัว5ดาวแบบโผล่มายัดเข้ามาเช่นกัปตันยังไม่ตายเกิดใหม่เป็นตัว5ดาวเล่นได้อะไรเงี้ยโผล่มาในช่วง 5.6 เปิดแบบใหม่มากัปตันเป็น weekly boss ใหม่อะไรเงี้ย ก็อาจจะเป็นไปได้ไหมแต่ว่าพี่ว่าเป็นไปได้น้อยมากเหมือนกันนะเพราะว่ากัปตันเนี่ยมันมีแววจะตายสูงมากกว่านะครับจากเนื้อเรื่องแล้วดูแววแล้วไม่น่าจะรอดนะ พี่ว่าเอียนซานแหละเอียนซานน่าจะเป็นตัว5ดาวนะเอียนซานไม่น่าจะเป็นตัว4ดาว อันนี้เราก็เดาๆกันไปนะครับนี่ก็คือลำดับตัวละครที่เราคาดว่าจะมาในเวอร์ชั่นต่อๆไปนะครับเราก็วิเคราะห์กันได้ตามนี้นะใครเล็งตัวไหนไว้ก็คำนวณเพชรกันไว้ให้ดีนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ